ครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
อย่าใส่เยอะ
อย่าใส่เยอะนะครับนิดเดียวประมาณช้อนชาเดียวพอ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว แค่นี้เองเหรอฮะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวนะครับใช่แค่นี้กลิ่นก็หอมแล้วเราก็ใส่
เม็ดมะม่วงลงไป
มะม่วง
ที่ทอดเสร็จแล้วอ่ะ
ที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้น้ำพริกเผา ก็ประมาณช้อนโต๊ะ
อะไรช้อนชา
ช้อนชา
สองช้อนชา
โอ้แต่นี่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
สองช้อนชา แค่นั้นอ่ะ
เราคนให้